มาติดตามกันต่อนะครับ เปลี่ยนวงการกันสักหน่อยละกันนะครับ จากวงการ ไอ ที กระโดดกลับมา นมครับ นมวัวแดงนะครับ อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานมาก แล้วก็อย่างที่คุณแจนได้บอกไปนะครับ ว่าจะมีการ ปรับปรุงในเรื่องของทั้งรูปโฉม แล้วก็การตลาดด้วยนะครับ ต้อนรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้น รวมทั้งมีการปรับรูปโฉมนะครับ หรือว่าแพคเกจจิ้งนะครับ ให้เหมาะสมกับกลุ่มตลาดวัยรุ่นมากขึ้นด้วยนะครับเรื่องนี้ครับได้รับการเปิดเผยจากนายสุชาติจริยาเลิศศักดิ์รองผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าอสคนะครับก็บอกเลยบอกว่ามีการลงทุนเพิ่มอีก สี่ร้อย ล้านบาทในการปรับโฉมของสายการผลิตจำนวน ห้า โรงงาน หวังเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดหรือว่า Market Share นมพร้อมดื่ม ยู เอช ที ในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้มากขึ้นนะครับซึ่งมั่นใจว่าต้องไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้อสคยังต้องการเพิ่มฐานกลุ่มเป้าหมายที่เน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่นและเด็กมากขึ้น ในอีก ห้า ปีนะครับอสคมีนโยบายที่จะทำตลาดเพื่อใช้เพื่อให้โตขึ้นนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยจะมุ่งเน้น สาม ด้าน คือเพิ่มยอดขายในตลาดกลุ่ม General Milk พัฒนาสินค้ารวมถึงช่องทางการจำหน่ายเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ ให้สอดคล้องกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี และขยายกลุ่มตลาดในกลุ่มที่เรียกว่า Chill Product หรือว่านมแช่เย็นเพื่อเพิ่มยอดขายให้โตขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อสคได้ปรับโฉมผลิตภัณฑ์นมครั้งใหญ่นะคะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ ตัวอักษรนะคะ ต้องลองสังเกตดูว่ามีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ รวมไปถึงลักษณะทรงของสินค้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ New Change New Look ของนมวัวแดงมากขึ้นค่ะ ก็ต้องเอาใจช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าถือว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็อยู่คู่กับคนไทยมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ
ครับอ่ะก็จะเห็นนะฮะว่ามีกล่องขนาดเล็กออกมามากขึ้น
อืม
รวมถึงอีกหนึ่งรูปโฉมที่จะเปลี่ยนไปก็คือปกติแล้วถ้าเราจำได้เขาจะมีขนาดมาตรฐานของเขาเลยนมวัวแดงตอนนี้เขาจะผอมลงแต่สูงขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ อ่า
อ่าเพื่อให้จับถนัดมือมากขึ้นนั่นเอง
ถูกต้อง อ่าแล้วดูดีไซน์ดูการออกแบบตัวการ์ตูนอะไรต่างๆนานาก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะอันนี้ก็เป็นการขานรับ
ครับผม
เอ อี ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน สอง ปีครึ่งข้างหน้านี้นะคะ